วันวันช็อปแต่ปิ้ง ช็อปแต่ปิ้ง วันวันมีแต่ช้อปปิ้งยายไหมกำลังพูดแบบนี้จ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องคิดเลขจ้าถ้างั้นคิดไม่ถูกแน่ๆเดี๋ยวขอพูดอะไรแป๊บหนึ่งก่อนจ้าก่อนจะโชว์ราคา คือที่ยายไหมโชว์ราคาเพราะว่า เพราะว่ามีท่านผู้ชมนะจ๊ะบอกว่ายายไหมเวลาไปซื้อของน่ะช่วยบอกราคาหน่อยยายไหมก็เลยบอกราคามันเป็นของที่เราจำเป็นต้องใช้ต้องกินนะจ๊ะก็เลยบอกราคา กราบกราบเถอะ คือไม่อยากให้ทะเลาะกันนะจ๊ะดูดูคลิปยายไหมดูเพลินๆสนุกเฮฮานโอ้สนุกเฮฮานสนุกสนานเฮฮาจ้ะ ไม่เครียดนะจ๊ะนะพี่น้องนะเราไม่เครียดนะเราคุยกันเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่า มีอะไรบ้าง ของราคาเท่าไหร่เพราะว่ายายไหมก็เห็นช่องอื่นเขาทำกันนะจ๊ะไปช้อปปิ้งมาแล้วบอกราคายายไหมก็อยากทำบ้างบวกกับท่านผู้ชมก็อยากรู้ราคานะจ๊ะเนาะ ไม่อะไรมากนะจ๊ะไม่คิดมากนะธรรมดาธรรมดาช่องยายไหมช่องบันเทิงเฮฮา ไม่มีอะไรหรอกจ้า ช่องยายไหมไม่มีพิษมีภัยจ้าพี่น้องจ๋า เข้ามาดูได้ชมได้เอ้าพี่ชายส่งข้อความมาทางไลน์นี่จ้า คือถามว่าที่ฝรั่งเศสทำไมมีแต่ของถูกๆของแพงก็มีจ้าแต่ยายไหมไม่ชอบซื้อของแพงจ้ายายไหมชอบซื้อของถูก อย่างอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยแพงๆก็มีจ้าอย่างหมูอย่างขาหมูลมควันหมูเค็มนะจ้าโลละเป็นพันๆบาทก็มีจ้าแต่ยายไหมนานๆจะซื้อทีนึงเพราะมันแพง <laughs> ยายไหมชอบของถูกจ้านะเอาเริ่มบอกราคากันนี่มาจ้า หมูจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะถูกตลอดทุกเวลา นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็นบางอาทิตย์แต่ว่ามันก็ถูกบ่อยอยู่จ้าลดราคาอืมบางวันก็โลละโลละสามร้อยก็มี บางวันโลละร้อยกว่าบาทก็มีจ้าอืม แต่มันลดบ่อยจ้าหมูลดราคาบ่อยมากโลละสองยูโรเก้าสิบแปดตีเป็นสามสามยูโรเลยนี่บอกลบคูณหารก่อน โลละร้อยห้าบาทจ้า ยายไหมเอามาทำปอเปี๊ยะยายไหมจะทำปอเปี๊ยะหมูจ้าทำทั้งวันเลยนะวันนี้ปอเปี๊ยะหมู เลือกเอาเฉพาะ อย่างนี้จ้ะเนื้อหมูสันนอกใช่ไหมคะแบบนี้นะจ๊ะที่ไม่มีมัน อันแบบนี้ก็มีจ้ะราคาเท่ากันโลละร้อยห้าบาท อันนี้มันเป็นอันนี้จ้ะส่วง <laughs> ภาษาอีสานเอิ้นสวง สวงหมูหรือว่าตรงติดกระดูกนะจ๊ะเขาเรียกว่าอะไร เรียกไม่ถูกสักทีพี่น้องจ๋ายายไหมเป็นคนขี้ลืมจ้าตั้งแต่แก่ตัวมาอายุก็เพิ่มขึ้น เป็นเหมือนกันไหมคะ แล้วก็อะไรอีกยายไหมไปได้นี่มะม่วงอู้จากบราซิลจ้ามะม่วง ถ้าสุกแล้วมันจะนิ่มนะจ้ามันจะเล็ม สุกแล้วมันจะหวานจ้ะพี่น้องจ๋าอร่อยมากมายลูกละหนึ่งยูโรห้าศูนย์ ห้าสิบสองบาทจ้าเห็นไหม ห้าสิบสองบาทของแพงก็มีเห็นไหมคะ <laughs> ไม่ใช่มีแต่ของถูกราคาปานกลางจะไม่แพงมาก ในตรงนี้นี่ลูกพลับพี่น้องจ๋า ลูกพลับยอมรับว่าถูกอยู่จ้าอันนี้แบบกรอบอันนี้แบบนิ่มจ้าแบบสุกนิ่ม อันนี้แบบนิ่ม นี่สวยมากอันนี้กล่องละ สามยูโรกล่องละร้อยห้าบาทจ้า ได้สี่ลูกนี่นิ่มบ่ายข้าวได้จ้ากินกับข้าวได้ อย่างหวานคนแก่พ่อปู่แม่ย่าชอบแบบนี้จ้ะเพราะมันหวานลิเลียลิเลียลิดไม่ต้องเคี้ยว แต่ยายไหมเป็นวัยรุ่น <laughs> ยายไหมชอบแบบนี้อันนี้ก็ชอบเหมือนกันจ้ะ ชอบเหมือนกันชอบเท่ากันนั่นแหละ สิบเจ็ดบาทจ้าพี่น้องจ๋าลูกละสิบเจ็ดบาทอย่างกรอบจ้า ไหมนี่ ผักชีกำละหนึ่งยูโรกำละสามสิบห้าบาทจ้า เอามาหมกจ้าพี่น้องหมกใส่ไก่หมกใส่ ปลา ได้ทุกอย่างจ้าอันนี้เหมือนกันกำละหนึ่งยูโรกำละสามสิบห้าบาทจ้าสะระแหน่แล้วก็ไอใบอะไรนะซิโบเลตต้นหอมเล็กนะจ้า หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าไข่สิบฟองไข่สิบฟองเท่าไหร่ หนึ่งยูโรสามสิบห้าบาทจ้า ชีสนมแพะ ชีสนมแพะ <laughs> ของชอบยี่หร่าจ้าซื้อมาให้นางยังไม่เสร็จ พี่น้องจ๋ายายไหมได้นี้มาเห็นไหมยายไหมชอบแต่ของถูกๆของแพงก็มีจ้า ปลาแบบแพงๆก็มีนะแต่ยายไหมไม่ค่อยซื้อ <laughs> ไม่ใช่ว่าของฝรั่งเศสถูกทุกอย่างแพงก็มีเยอะจ้า แต่เราน่ะคนมันชอบของถูกเนาะทำไงได้ ปลาแซลมอนจ้าแต่เป็นปลาแซลมอนเลี้ยงนะคะพี่น้องไม่ใช่ปลาแซลมอนเลย มาจากทะเลนะถ้ามาจากทะเลจะแพงมากๆจ้า เห็นไหม อุ้ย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 หนัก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  นี่เอามาเป็นตัวเลยจ้า ไม่ตัวเบลอหนักมากนี่ ตัวเบลอแซลมอนดูราคาก่อน ราคาโลหนึ่ง เจ็ดยูโรจ้า แซลมอนนี่มันก็ถูกเป็นช่วงนะคะไม่ใช่ว่าถูกตลอดนะเป็นช่วงช่วงไหนลดราคายังไงก็ซื้อมานะจ้า เจ็ดคูณสามห้าสองร้อยสี่สิบห้าบาทจ้าต่อโล ตัวนี้ประมาณไม่ใช่ประมาณหรอกหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม หนึ่งพันเออโอ้ยลุยพุดหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดกรัม วันนี้เราจะทำห่อหมกสามสหายจ้ากุ้งหมึกแล้วก็แซลมอน เป็นตัวเลยจ้าเดี๋ยวเรามาทำการแล่จ้า ผักอะไรบ้าง ถั่วงอก ลืมชื่อ อะไรนะ ถั่วงอกกาดขาวแล้วก็บาซิลิกบาซิลิกนี่แทนใบโหระพาได้จ้าหอมหอม ดมดูจ้าเห็นไหม หอมจ้าตำกระชายให้ละเอียดใส่ตามใจชอบ กระเทียมเอ้ยไม่ใช่กระเทียมพูดผิด เอาใหม่ หนึ่งสองสามกระชายจ้า ไม่ต้องละเอียดมากนี่จ้า กระชายกับพริกแกงแดงรวมกันจากนั้นทำอะไรใส่กะทิจ้า ใส่กะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นี่จ้ะพอพริกแกงแตกดีแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ไข่สองฟองจ้ะ ไข่ไก่นะ เปลือกไม่ต้องนะคะ ใส่ต้นหอม ใบมะกรูดเยอะไหมดูสีใบมะกรูดแช่ตู้เย็นนานประมาณนี้แหละจ้ะ วิญญาณใบมะกรูดไปเกิดหมดแล้วเห็นไหมคะ นี่ นี่คือสามสหายของเรากุ้งหมึกแล้วก็แซลมอนจ้ะโอ้ตายแตกซะเนาะอันนี้ก็ผักสามสหายจ้ะ พี่น้องจ๋าผสมไข่เข้าไปด้วยนะคะ มันทำให้นัวอัตโนมัตินะจ้ะไม่จำเป็นต้องพึ่งผงชูรสแต่ยายไหมก็แอบใส่ไปหน่อยนึงอยู่จ้ะ ยายไหมไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่น้ำปลาจ้ะพริกแกงมันมีความเค็มแล้วจ้ะ อันนี้ลองใส่ไส้ถั่วงอกลงไป
ดูโฟโต้ของอีหล่าที่หนูเฮ็ดในโรงเรียน กินให้มันหมดเลยแล้วก็อีหลาชิมแซลมอนใหญ่ดี อร่อยดี หนูด้วยค่ะ แม่จ๋า
สวัสดีครับ
นี่เราจะกินกับอาหารไทยของเรา ดูมันสวยดีอาจจะมันคือที่ เอานะ เอานะ
ยายไหมลืมเก็บกะทิไว้โรยหน้านะจ๊ะ สมมุติว่ามีกะทิแล้วกันนะคะ สมมุติว่าทุกอย่าง perfect แล้วกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Viens chercher s'il vous plaît สเต็กเนื้อแกะ
Mmh. Me régaler, hein. Mmh.
อ่ะ สเต็กเนื้อแกะ
ขอบคุณค่ะ
หอมไหมน่ากินไหม
อุ้ย
ไปลูกไปไปกินนะ
Qu'est-ce qu'il y a dedans?
Je sais pas. Ne mange pas le truc rouge,
Ah ouais, c'est ça. Rien que l'odeur déjà, ça, ça me fait pimenter.
c'est le piment, c'est le piment.
แซลมอน
Ah.
หนูเผ็ดนะคะลูก
Mais,
เผ็ด
mais j'ai l'impression que c'est un, un petit peu pimenté, c'est tout.
Non, mais... Euh, un petit peu même pour maman, ça lui pique.
Ah oui, alors c'est maman, ça pique.
Enlève-le le piment, papa, ça va t'arracher.
Non, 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 mais je vais juste en goûter un, un petit peu.
Ah ouais, tu manges avec moi alors.
Ouais, mais après.
Mmh, moi je goûte. Mmh, ça marque. Mmh.
อร่อยมากๆค่ะ
ไม่เห็นบนอินเทอร์เน็ต
ฮะแม่ก็ทำของแม่เองนี่แหละลูก
เจ
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
ดีใจจังเลยลูก
Je ne connais pas trop, je connais pas ça, en fait. Je vais goûter. Ça, c'est fort, hein, ça.
อืม
Je sais pas si j'ai bien fait de goûter le piment rouge. Oh là là.
Hum, c'est bon. C'est bon, c'est Mac.
เนื้อปลาล้วนๆหอมมากเลยค่ะ มามารับประทานด้วยกันจ้า
Dans, dans quelques écoles à Digne?
อ่า
Non.
Ouais.
Parlez un peu plus fort d'accord?
Il y a des, des enfants qui ont le covid dix-neuf dans des écoles ici.
L'école c'est fermé, non?
Non, pas fermé encore. Il y a de, on ne sait pas trop, mais on, on, il y a des gens qui disent qu'il y a de plus en plus de, de, d'enfants qui ont des, qui sont malades avec des parents dans les écoles. Nous, pour l'instant, on a, on a qu'un, qu'un cas pour l'instant.
Elle l'a pas, elle a passé les tests.
Non, non, elle est là.
Ah bon?
Positif au covid dix-neuf. Ah oui, euh,
Merci.
dans les lycées, important, dans les lycées, ici à Digne, les lycées, les high school, il y a deux lycées. Comme il y a beaucoup de coronavirus dans les lycées, beaucoup de coronavirus, ils vont faire le, le télétravail, c'est-à-dire qu'ils vont travailler
Moutarde.
par, par ordinateur.
Mais
Les lycées,
ลิซี่
ouais. Euh,
rien.
สลัดอังกฤษ
il faut, il faut pas, il faut pas qu'ils viennent au lycée, il y a trop, trop de malades.
D'accord.
Voilà.
Mhm. Ça n'a pas de goût, c'est normal.
สมุนไพรจ้ะ
C'est normal que ça n'a pas de goût, ça.
ขิง
Oui.
Ah.
อืม
C'est un long Mac,
Fais ça, fais ça.
crevettes et <clears throat> le calamar, c'est le Mac, beaucoup. Mm. Très bon. Moi, j'aime bien manger un petit peu de pain aussi, tu vois. Bien. On va bien avec.
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่ของ ให้มันไหลลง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 ทะเล โอ้ความรักที่มันไหลเล่ ที่ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนักขนา